วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อินทรีย์สังวร เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งวิมุตติญาณทัศนะ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอินทรีย์สังวรหน้า 74 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 หน้าที่ 402 ข้อที่ 321 ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้ เมื่อสมบูรณ์ด้วยกิ่งและใบแล้ว สะเก็ดเปลือกนอกก็บริบูรณ์ เปลือกชั้นในก็บริบูรณ์ กระพี้ก็บริบูรณ์ แก่นก็บริบูรณ์ นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่ ศีลก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อศีลมีอยู่ สัมมาสมาธิ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูตญาณทัสนะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อยถาภูตญาณทัสนะมีอยู่ นิพพิทาวิราคะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่ วิมุตติญาณทัสนะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย ฉันนั้นเหมือนกันแล